พี่บุญหลายเป็นคนขี้เศร้า ตื่นสายจนไก่ยังเอือม แต่เช้านี้ตายังไม่ทันลืม เสียงเมียก็มาก่อนเสียงนก ตื่นได้แล้วพ่อคนขยันจะนอนไปถึงไหน แดดมันจะเผาหัวอยู่แล้ว เสียงเมียดังมาจากหลังบ้าน พร้อมเสียงตักน้ำกระแทกโอ่งดังป้าบ พี่บุญหลายพลิกตัวหนีเสียง เอาผ้าห่มคลุมหัวแต่ไม่รอด โอ้ยฝาโอ่งไม่ปิดอีกแล้ว น้ำก็หก ยุงมันไข่เต็มไปหมด เขาถอนหายใจเบาๆ พึมพำในใจว่า นี่บ้านหรือเวทีสุนทรภู่วะเนี่ย แค่ลืมปิดฝาโอ่งเมื่อคืนเดียว บ่นซะเหมือนทำไฟไม่ยุ้งข้าว เมียพี่บุญหลายชื่อแหวน อายุน้อยกว่า3 ปี แต่เสียงบ่นเทียบเท่าคุณยายวัย80 ผอมบางขาวเหลือง ใส่ผ้าถุงเดินคล่อง แต่พลังเสียงไม่ธรรมดา เธอเป็นคนขยันทำกับข้าวตั้งแต่ตี 5 กวาดบ้านทุกเช้าไม่เว้นวันพระ แต่สิ่งที่เธอขยันกว่าอย่างอื่นคือการบ่น นี่เสื้อผ้าที่ถอดไว้เมื่อคืน ทำไมโยนไว้กลางบ้าน หมาเกือบคาบไปทั้งกอง แก้วน้ำกินแล้วไม่ล้าง กะให้มดมันแห่มาทำบ้านอยู่หรือยังไง เสียงเธอลอยตามลมมาเรื่อยๆ บางวันพี่บุญหลายคิดว่าน่าจะต่อไมค์ไว้ที่ปาก เพราะบ่นตั้งแต่เช้าเย็นๆ บ่นได้เหมือนมีบทอยู่ในหัว พี่บุญหลายเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยเถียง ปล่อยผ่านเหมือนฝนตกใส่หลังคาสังกะสี แต่ในใจก็คิดตลอด ถ้าเสียงบ่นมีพลังงานไฟฟ้า บ้านกูคงสว่างทั้งตำบลแล้วละมั้ง เช้าวันนั้นเขาหยิบผ้าขาวม้ามาพาดบ่า เดินไปนั่งหน้าเตา แหวนกำลังยืนหั่นพริกอยู่ หั่นไปบ่นไป น้ำพริกก็เผ็ด น้ำเสียงก็แสบหู เมื่อวานไปนากลับมาขาเปื้อนโคลนไม่ล้าง เหยียบบ้านจนเลอะเทอะ ฉันถูตั้งชั่วโมง แล้วนี่จะใส่เสื้อตัวนี้ไปตลาดจริงดิ ขาดจนควายยังอาย พี่บุญหลายกลืนน้ำลายเอื้อก ไม่รู้จะตอบว่าอะไร เลยยิ้มแห้งๆแล้วลุกไปล้างเท้า บางทีเขาก็สงสัยว่าเมียเรียนวิชาบ่นมาจากไหน ทำไมพูดได้ทั้งวันไม่มีเบรก แต่สิ่งที่ทำให้พี่บุญหลายเงียบ ไม่ใช่เพราะกลัวเสียงบ่น แต่เพราะเขาแอบเห็นว่า ตอนที่เมียบ่น มือก็ยังหั่นผักให้ข้าวก็หุงรอ น้ำพริกก็โขลกอยู่ในครก พี่บุญหลายถอนหายใจยาว ก่อนพูดเบาๆว่า บ่นก็ยังดีกว่าไม่พูดเลยเนาะ เช้านี้แดดยังไม่ทันออก พี่บุญหลายก็รีบแบกจอบออกจากบ้าน ตั้งใจจะไปนาแต่เช้า จะได้หลบเสียงบ่นสักครึ่งวัน เขาเดินฮัมเพลงเบาๆ ใจโล่งเหมือนได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ลมเย็นๆพัดผ่านหน้า เหงื่อซึมแต่ใจมันสบาย แต่ยังไม่ทันถึงคันนา เสียงคุ้นๆก็ดังตามหลังมาแบบไม่ต้องสงสัย บุญหลาย ลืมเอาน้ำกับข้าวไป แล้วนี่จะไปนาแบบไม่ได้บอกเมียเลยเหรอ พี่บุญหลายหันหลังแทบไม่ทัน เมียยืนเท้าเอวอยู่ปลายนา มือถือถุงกับข้าว หน้าดูเหมือนฝนจะตก นี่ถ้าฉันไม่ตามมาจะปลูกข้าวหรือปลูกปัญหาไว้ในท้องร่องกันแน่ เขายิ้มแห้งๆรับถุงข้าวมา พูดเบาๆว่าขอบใจเด้อ แต่เมียไม่ตอบ เดินตามมาต่อเหมือนจะมาช่วย แต่จริงๆเหมือนมาคุมงาน พี่บุญหลายก้มหน้าหว่านข้าว มือทำไปใจภาวนาให้เมียเงียบ แต่ฝันก็เป็นแค่ฝัน เพราะเสียงเมียเริ่มดังอีกแล้ว เอาข้าวเปลือกไปโยนแบบนั้น อีก10 ปีข้าวก็ไม่ขึ้นหรอก เดินซะยังกะจะไปแข่งวิ่งเปรี้ยว หว่านให้มันเรียงๆหน่อย ควายที่ยืนกินหญ้าอยู่ข้างๆ หยุดเคี้ยวแล้วเงยหน้ามอง มันคงคิดเหมือนพี่บุญหลายว่า พี่ไปทำอะไรให้เขาโกรธมาวะเนี่ย เมียยืนกางแขนเหมือนครูฝึกทหาร ปากก็บ่นไม่หยุด มือก็คอยชี้โน่นชี้นี่ พี่บุญหลายเริ่มปวดหัวเบาๆ คิดในใจว่า มาทำนาหรือมาทำหนังสารคดีเสียงบรรยายวะเนี่ย แดดเริ่มแรง เหงื่อเริ่มไหล ข้าวก็ยังไม่หมดถุง เสียงเมียก็ยังไม่หมดประโยค พอเสร็จนาแล้วนะ จะกลับบ้านก็อย่าลืมล้างเท้าก่อนเข้าบ้านละ เมื่อวานเละจนฉันปวดหลังถูพื้น แล้วนี่จะกลับกี่โมง อย่ามัวแต่คุยกับไอ้พวกชาวนาแถวนี้ละ คุยไปก็ไม่ได้ข้าวเพิ่มสักเมล็ด พี่บุญหลายได้แต่ยิ้ม ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะรู้ดีว่าถ้าเถียง มันจะต่ออีก20 บรรทัด พอตกเย็น ทั้งคู่เดินกลับบ้านเงียบๆ ท้องฟ้าสีสวย ลมเย็นกำลังดี พี่บุญหลายมองหน้าเมียแวบหนึ่ง เห็นเมียยกน้ำให้ดื่ม เหนื่อยแต่ก็ยังห่วง เขารับน้ำมาดื่มแล้วพูดเบาๆว่า จะบ่นก็บ่นไปเถอะ แต่ขออย่าเดินตามมาถึงห้องน้ำก็พอ เช้าวันอาทิตย์ พี่บุญหลายตื่นมานอนแผ่หน้าบ้าน หวังจะพักผ่อนสักวัน นอนดูต้นไม้ไหว ฟังเสียงหมาเห่าเบาๆ ใจมันก็ชื่นใจดี เขาหันไปหาเมีย เอ่ยเสียงอ้อนว่า อยากกินต้มยำปลาช่อนจัง แหวนหันมามอง ยิ้มมุมปากแบบรู้ทันแล้วพูดว่า จะกินก็ไปจับปลามาเอง ปลาช่อนไม่ได้เดินมาหาในครัวนะพ่อคุณ พี่บุญหลายหัวเราะแห้งๆคิดว่าเดี๋ยวเดินไปซื้อก็ได้แต่ยังไม่ทันได้ลุก เมียก็พูดต่อทันทีไม่ต้องซื้อเปลืองเงินเดี๋ยวไปลงทุ่งหลังวัดกันที่นั่นปลาช่อนเยอะ เขายังไม่ทันอ้าปากเถียง เมียก็เดินไปหยิบข้องกับเบ็ดเรียบร้อยแล้ว แดดสายเริ่มแรงพี่บุญหลายเดินตามเมียมาที่ทุ่งหน้ามอมตั้งแต่ยังไม่เริ่มจับปลา แหวนจ้ำพรวดพรวดลุยน้ำก่อนมือถือข้องปากก็ยังไม่ลืมบ่น เมื่อวานซักผ้าไม่ตากให้เรียง ตากยังไงให้ลมมันตีปลิวหมดเนี่ย แล้วนี่รองเท้าคู่นี้เดินจนสายจะขาดไม่คิดจะซื้อใหม่บ้างเลยเหรอ พี่บุญหลายพยายามก้มหน้าสนใจแต่เบ็ดตรงหน้าทำเป็นไม่ได้ยิน แต่ความจริงคือได้ยินหมดจำได้ทุกคำแค่เลือกไม่ตอบ ผ่านไปเกือบชั่วโมงเบ็ดก็ไม่ติดปลาข้องยังว่างเปล่าเหมือนกระเป๋าสตางค์ตอนสิ้นเดือน แหวนเริ่มหงุดหงิดหันมาบ่นพี่บุญหลายเสียงดัง เห็นไหมล่ะฉันบอกให้หว่านเหยื่อแบบฉันไม่เชื่อดื้ออยู่นั่นแหละ ปลาเขาฉลาดไม่ใช่คนที่แค่เห็นก็หลง พี่บุญหลายขำแห้งๆคิดในใจว่าจะด่าก็อย่าแถมบทอารมณ์ขันได้ไหม แต่ก็ยังไม่พูดอะไร เพราะรู้ว่าเมียยิ่งพูดยิ่งเพลิน พอได้ปลามาตัวหนึ่งเมียดีใจใหญ่เดินกลับบ้านแบบคนชนะศึก กลับถึงบ้านก็จัดการต้มปลาทันทีใส่พริกใส่มะนาว กลิ่นหอมชวนน้ำลายไหล พี่บุญหลายนั่งรอข้าวสุกตาหวานมองหม้อต้มยำหวังจะได้กินแบบมีความสุข แต่ไม่ทันจะได้ตักเมียก็พูดขึ้นมาอีก อย่าลืมล้างจานหลังมื้อนี้ล่ะฉันทำกับข้าวคนเดียวอย่ามาแกล้งลืมอีกนะ แล้วอีกอย่างคราวหน้าอยากกินอะไรช่วยเขียนรายการเตรียมไว้ด้วยไม่ใช่พูดปุ๊บจะได้ปั๊บ พี่บุญหลายตักต้มยำเข้าปากรสเผ็ดถึงใจ แต่ก็ยังไม่เท่าเสียงเมียที่แสบหู เขายิ้มบางๆพูดเบาๆกับตัวเองว่า ต้มยำวันนี้มันเผ็ดเพราะพริกหรือเพราะเมียวะเนี่ย เย็นวันศุกร์พี่บุญหลายเดินถือถุงน้ำแข็งกับข้าวจี่มาที่ศาลาหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนเพื่อนตั้งวงรออยู่แล้วมีทั้งหมูย่างลาบแล้วก็เสียงหัวเราะ เขาวางของลงหย่อนตัวลงนั่งบนเสื่อหยิบแก้วเปล่ามารอเติมเหล้าขาว ฟ้ายังไม่มืด ลมเย็นๆพัดมา บรรยากาศมันใช่เลย เสียงเพลงหมอลำคลอเบาๆ กลิ่นลาบปลาร้าลอยตามลม กับเพื่อนๆที่หัวเราะไม่หยุด พี่บุญหลายยิ้มออกเต็มหน้า คิดในใจว่า วันนี้กูขอพักเสียงเมียสักวันเถอะ แต่ยังไม่ทันหมดแก้วแรก เสียงคุ้นหูที่โคตรไม่อยากได้ยินก็ดังขึ้นจากด้านหลัง พ่อบุญหลาย นี่เพิ่งจะ6 โมงเย็น แกจะเมาตั้งแต่พระยังไม่ลาสิกขาหรือไง ทั้งวงเงียบกริบเหล้าในมือเพื่อนถึงกับค้างที่ปาก แหวนยืนเท้าเอว ใส่เสื้อคอกระเช้า ผ้าถุงลายดอก หน้าตึงกว่าหนังควายแดดเดียว วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่นั่งดื่มเหล้า ข้าวปลาไม่ช่วย พอถึงเวลาอยากกินกับข้าวดีๆก็สั่งเหมือนอยู่ภัตตาคาร นี่ข้าวจี่นั่นฉันปิ้งไว้ให้แมว ไม่ได้ให้คน เสียงเธอดังจนแมวที่นั่งเลียขนอยู่ยังสะดุ้ง เพื่อนๆพยายามกลั้นขำ บางคนก็แกล้งก้มหน้า พี่บุญหลายไม่กล้ามองหน้าใคร ได้แต่จิบเหล้าช้าๆเหมือนจะทำพิธีอะไรบางอย่าง แหวนยืนบ่นยาว10 กว่านาที ไม่พักหายใจ เหมือนจะฝึกมาจากเวทีปราศัย แล้วเมื่อคืนหมอนฉันไปอยู่ใต้เตียงได้ไง หรือเมาหลับจนกลิ้งลงไปเอง หม้อข้าวฉันก็เตือนแล้วว่าให้ล้าง ทำไมต้องให้พูดซ้ำเป็น10 รอบ พี่บุญหลายพยายามเบี่ยงประเด็น หยิบหนังสือพิมพ์ที่วางอยู่แถวนั้น ทำเป็นอ่านข่าว แต่เมียก็ยังไม่หยุด เดินมาชี้หน้าทุกคนในวง อย่านึกว่าฉันไม่รู้หรอกนะ พวกแกเองก็เหมือนกัน เมียทำกับข้าวให้ ยังจะหนีมานั่งเมากันอยู่นี่ วันหลังจะได้ไม่ต้องบ่นคนเดียว ฉันจะตั้งกลุ่มไลน์เมียขี้บ่นคลับเลยดีไหม เพื่อนพี่บุญหลายหัวเราะพรืด บางคนถึงกับสำลักเหล้า บางคนแซวเสียงเบาๆ เมียบุญหลายเขามีไฟว่าไม่ต้องใช้ฟืนต้มน้ำก็คงเดือดได้ พอเมียบ่นจนพอใจ ก็เดินสะบัดกลับบ้าน ทิ้งกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มไว้กลางวง พี่บุญหลายหันมามองเพื่อนๆ แล้วพูดเสียงเบาๆ จะเมาก็เมาไม่ลงแล้วมื้อนี้ มันเผ็ดที่เหล้าหรือแสบที่เมียก็ไม่รู้ เช้านี้พี่บุญหลายอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ตื่นเช้ากินข้าวไวล้างจานโดยไม่ต้องให้เมียเตือน เพราะเขามีแผนจะทำสวนเล็กๆไว้หลังบ้าน เขาเดินไปขุดดินจัดแปลง วางแผนจะปลูกผักบุ้งคะน้าแล้วก็พริก มือยังไม่ทันเปื้อนดินดี เสียงเมียก็ดังมาจากหลังครัว จะปลูกอะไรไม่บอกไม่กล่าว แล้วนี่ขุดตรงนี้คิดอะไรอยู่ ใต้นั่นมีถังน้ำฝังอยู่นะ พี่บุญหลายสะดุ้งเล็กน้อย แต่ยังไม่ยอมแพ้ หันมายิ้มแห้งๆแล้วตอบว่าแค่ลองขุดดูเฉยๆ แหวนมองค้อนแล้วเดินเข้ามายืนกอดอกอยู่ข้างๆ แค่ลองก็จะขุดลึกขนาดนี้ แล้วนี่จะปลูกยังไงผักบุ้งมันต้องได้แดดตรงนี้ร่มทั้งวัน หรือจะปลูกแบบใช้ไฟฉายส่องเอา พี่บุญหลายได้แต่ก้มหน้าทำต่อพยายามไม่ตอบโต้ แต่เมียก็ยังยืนบ่นไม่หยุดมือก็เท้าเอวตาก็จ้องไม่กระพริบ กระถางก็ตั้งเบี้ยวเบี้ยววางยังไงให้หมาเดินชนล้มทุกใบ แล้วนี่ดินที่เอามาใช้ไปขุดตรงข้างห้องน้ำหรือเปล่ามันเหม็นแปลกๆนะเนี่ย พี่บุญหลายเริ่มจะเหนื่อยกับการทำสวน แต่เหนื่อยใจกับเสียงเมียมากกว่า แค่จะปลูกผักกินเองทำไมรู้สึกเหมือนสมัครเข้าแข่งขันปลูกผักระดับประเทศ พอเขายืนมองแปลงผักที่เพิ่งทำเสร็จ รู้สึกภูมิใจอยู่หน่อยๆเมียก็เดินเข้ามาดูใกล้ๆแล้วพูดเสียงนิ่งๆว่า ก็พอใช้ได้แต่เดี๋ยวฉันจะจัดใหม่ให้ทั้งหมด มันต้องมีระเบียบไม่ใช่ปลูกยังกับวางรองเท้าเวลาเมา พี่บุญหลายถอนหายใจยาวแล้วเดินไปนั่งเงียบๆใต้ต้นมะม่วง เขาหยิบขวดน้ำมาดื่มก่อนจะพูดกับตัวเองเบาๆ สรุปกูบลูกผักหรือกูบลูกปัญหาวะเนี่ย เช้าวันเสาร์อากาศดีลมเย็นฟ้าใสไก่ขันชัดเจน พี่บุญหลายตื่นแต่เช้าใส่เสื้อเชิ้ตตัวเก่งสะพายย่ามผ้าขาวม้า เขาเดินไปล้างรถกระบะคันเก่า ตั้งใจจะพาเมียไปตลาดเช้าในตัวอำเภอ อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแล้วก็อยากกินข้าวแกงเจ้าประจำ เมียเดินออกมาจากในบ้านสวมผ้าถุงถือถุงผ้าหน้าตายังไม่ทันยิ้ม พอเห็นพี่บุญหลายยืนล้างรถก็เริ่มแล้วทันที นี่จะออกจากบ้านทั้งที่ฝุ่นหลังรถยังไม่เช็ด ล้างแค่ครึ่งเดียวหรือจะให้พระขับครึ่งหนึ่งคนขับครึ่งหนึ่ง พี่บุญหลายยังไม่ทันตอบเมียก็เดินมาเปิดประตูรถแล้วบ่นต่อ นี่ไม่เก็บขวดน้ำเก่าด้วยเหรอหรือจะเปิดมินิมาร์ทในรถ เบาะหลังก็มีแต่ข้าวของเดี๋ยวแม่ค้าเขานั่งจะโดนมีดบาดเอานะ พี่บุญหลายยิ้มแห้งๆขึ้นรถพร้อมเมียบอกตัวเองให้ใจเย็นใจเย็น เขาสตาร์ทรถเสียงเครื่องยังไม่ทันดังดีเมียก็พูดอีกแล้วจะขับทางลัดใช่ไหมทางนั้นหลุมบ่อเยอะไม่คิดจะสงสารช่วงล่างรถเลยเหรอ แล้วนี่จะเปิดเพลงหมอลำเสียงดังขนาดนี้ทำไมนี่ไปตลาดนะไม่ใช่งานบวช เบรกก็เหยียบแรงฉันแทบจะลอยออกจากเบาะทุกที ระหว่างทางไปตลาดพี่บุญหลายเริ่มไม่แน่ใจว่ากำลังฟังเพลงหมอลำหรือฟังเมียเล่านิยาย เสียงบ่นดังสม่ำเสมอ ไม่มีจังหวะให้หายใจบ่นจนแอร์เย็นยังรู้สึกร้อน พอถึงตลาดพี่บุญหลายจอดรถตรงริมฟุตบาท เมียหันมามองแล้วพูดด้วยเสียงเด็ดขาด จอดตรงนี้ใครจะเดินหาของสะดวกทำไมไม่ขับไปจอดใกล้โซนผักหรือจะให้ฉันเดิน10 ไร่ พี่บุญหลายพยักหน้าเบาๆขับรถวนอีก3 รอบก่อนจะได้ที่จอดที่ถูกใจเมีย เดินตลาดได้ครึ่งชั่วโมงเมียเริ่มมีสีหน้ายิ้มบ้างคุยกับแม่ค้าบ้างหยิบผักสดใส่ถุง พี่บุญหลายถือของตามหลังเงียบๆเหงื่อไหลแต่ใจนิ่งมาก พอขากลับเมียเปิดหน้าต่างรถหยิบพัดขึ้นมาพัดเองแล้วพูดว่า ฉันก็แค่บ่นเพราะห่วงกลัวรถจะพังกลัวของจะหายกลัวแกจะขับแบบไม่มองทาง ถ้าไม่บ่นบ้างบ้านเราคงเละเป็นสนามรบไปแล้วล่ะ พี่บุญหลายหันมายิ้มมุมปากก่อนจะพูดเบาๆว่า ถึงจะขับรถเองแต่เหมือนมี GPS ที่พูดไม่หยุดติดอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลยว่า เย็นวันพฤหัสฟ้าครึ้มเล็กน้อยลมพัดเย็นกำลังดี พี่บุญหลายกลับจากนาเดินยิ้มยิ้มถือของกินมาฝากเมียตามเคย ในใจคิดแค่ว่าเย็นนี้จะได้นั่งกินข้าวดูข่าวช่อง7แบบชิวๆ เขาเดินเข้าบ้านวางถุงกับข้าวลงบนโต๊ะแล้วตะโกนเรียกเมีย แหวนแหวนออกมากินข้าวแหน่วันนี้ซื้อแกงอ่อมปลาช่อนมาเด้อ แต่บ้านกลับเงียบเงียบแบบได้ยินเสียงหมาเลียขาตัวเอง พี่บุญหลายเริ่มรู้สึกแปลกๆเมียหายไปไหนหรือเป็นอะไร เขาเดินหาจนเจอเมียนั่งอยู่หลังบ้านหน้าตึงเหมือนโดนลมแรง มือถือไม้กวาดแต่ไม่ได้กวาดอะไรแค่ถือแล้วนิ่ง เป็นอย่างน้อไผมาทำให้เจ้าเศร้า พี่บุญหลายถามเบาๆยืนเกาหัวงงๆ เมียหันมาช้าๆแล้วถามกลับเสียงนิ่ง วันนี้วันอะไรพี่บุญหลายจำได้บ่ เขาชะงักไป3 วิก่อนจะตอบมั่วๆไปว่า วันพฤหัสหรือวันพระบ่อเนี่ย เท่านั้นแหละเหมือนกดสวิตช์เปิดลำโพง พฤหัสหัวแกสิ วันนี้วันครบรอบแต่งงานเราครบ9 ปี 9 ปีที่ฉันทนกับพ่อคนลืมง่าย ลืมแม้กระทั่งวันที่ตัวเองรับปากว่าจะดูแลฉันไปตลอดชีวิต พี่บุญหลายสะดุ้ง หันซ้ายขวาเผื่อจะมีใครช่วย แต่รอบตัวมีแค่หมากับแมว เมียลุกขึ้นยืนเต็มความสูง มือกอดอกน้ำเสียงขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่ได้อยากได้ดอกไม้ ไม่ได้อยากได้ของแพง แค่อยากให้แกจำวันสำคัญได้บ้าง หรือชีวิตฉันมันไม่สำคัญขนาดนั้น แค่ผ่านผ่านเหมือนเงาคนเดินผ่านหน้าบ้าน เสียงบ่นเริ่มยาวเหมือนบทกวี มีขึ้นต้น มีเนื้อเรื่อง มีตอนจบที่ยังไม่จบ พี่บุญหลายได้แต่ยืนนิ่ง ใจมันหวิวหวิวเหมือนลืมหยิบอะไรสักอย่างที่สำคัญ ฉันจำทุกอย่างได้ วันแรกที่เราเจอกัน วันแรกที่แกพาฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวโรงสี แม้แต่วันที่เราทะเลาะกัน เพราะเรื่องต้มยำปลาฉันยังจำได้ แต่แกลืมแม้กระทั่งวันที่เรารักกัน มันก็เกินไป พี่บุญหลายกลืนน้ำลายเอื้อก เดินเข้าไปนั่งข้างเมียแล้วพูดเบาๆว่า ขอโทษเด้อ ไม่ได้ตั้งใจลืมเลยจริงๆ แต่อย่าหายเงียบแบบนี้อีกเลย มันน่ากลัวกว่าตอนที่บ่นอีก เช้านี้บ้านเงียบกว่าทุกวัน ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีเสียงหมาเห่า ไม่มีแม้แต่เสียงฝาโอ่งกระแทก แต่ที่สำคัญกว่านั้น ไม่มีเสียงเมียบ่นเลยแม้แต่นิดเดียว พี่บุญหลายตื่นสายกว่าปกติลุกขึ้นมาแล้วมองไปรอบบ้าน ข้างเตาว่างเปล่า ไม่มีหม้อแกง ไม่มีควันไฟ ไม่มีใครยืนเท้าเอวอยู่ตรงนั้น เขาเดินหาทั่วบ้าน เรียกชื่อเมียเบาๆหลายรอบ แหวนแหวนอยู่ไหนเนี่ย แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลย พี่บุญหลายเริ่มรู้สึกไม่ปกติ ใจมันหวิวหวิวเหมือนลืมอะไรสำคัญ เขาหยิบโทรศัพท์มาดู ไม่มีสายเรียกเข้า ไม่มีข้อความ ไม่มีอะไรเลย ห้องน้ำว่างเปล่า ห้องครัวเงียบสนิท เหมือนบ้านไม่มีคนอยู่ เขานั่งลงที่โต๊ะกินข้าว หยิบจานเปล่ามามองแล้วก็วางลงเงียบๆ ตอนปกติเมียจะบ่นตอนนี้แล้ว กินข้าวหรือจะนั่งดูจานเล่น หรือไม่ก็ตักข้าวเองมั่งก็ได้ ฉันไม่ได้เกิดมามีหน้าที่ตักให้ทุกวันนะ แต่วันนี้ไม่มีเลย ไม่มีคำพูด ไม่มีน้ำเสียงแหลมๆ ไม่มีสายตาดุดุมีแค่ความเงียบ ที่มันทำให้บ้านดูว่างเปล่ากว่าที่เคย พี่บุญหลายออกไปหน้าบ้าน เห็นรองเท้าแตะของเมียยังวางอยู่ที่เดิม เขาถามเพื่อนบ้าน ไม่มีใครเห็นเมียออกไปไหน จนเย็นก็ยังไม่กลับ แดดเริ่มหมด ลมเริ่มเย็นลง เขานั่งรอที่หน้าบ้าน ใจมันไม่สงบ ไม่ชินกับความเงียบแบบนี้เลย เสียงบ่นที่เคยรำคาญ กลายเป็นเสียงที่เขาอยากได้ยินที่สุดในตอนนี้ พอพระอาทิตย์ตก เขาเดินเข้าบ้านอีกครั้ง แสงไฟสลัวสลัวทำให้บ้านดูเหงา แต่แล้วเขาก็เห็นอะไรบางอย่างตรงหน้ากระจกในห้องนอน เมียนั่งอยู่เงียบๆกอดเข่าตาแดงน้ำตาซึมไม่พูดอะไรเลย พี่บุญหลายเดินเข้าไปใกล้ๆนั่งลงข้างๆแล้วพูดเสียงเบา โกรธเรื่องวันครบรอบอยู่เหรอขอโทษเด้อบ่ได้ตั้งใจลืมเลย แหวนไม่ตอบแต่ก็ไม่เดินหนีแค่พยักหน้าเบาๆแล้วก้มหน้าร้องไห้เงียบๆพี่บุญหลายยกมือขึ้นลูบหลังเบาๆแล้วพูดว่า บ่นก็ได้ตะโกนก็ได้แต่อย่างเงียบแบบนี้อีกเลยมันเงียบจนหัวใจมันเว้า หลังจากคืนนั้นที่เมียเงียบทั้งวัน บ้านก็ยังดูเงียบๆเหมือนยังไม่หายดีพี่บุญหลายทำตัวไม่ถูกจะพูดอะไรก็เกรงๆกลัวพูดแล้วโดนเมิน เขาช่วยกวาดบ้านล้างจานหุงข้าวแบบที่ไม่ต้องให้เมียบอกแต่เมียก็ยังไม่ยิ้มยังไม่บ่นยังไม่พูดอะไรเหมือนเดิม จนเย็นวันถัดมาข้าวต้มหมูหอมๆถูกวางลงบนโต๊ะ แหวนเดินมานั่งฝั่งตรงข้ามไม่พูดอะไรแค่นั่งเฉยๆแล้วตักข้าว บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้อง พี่บุญหลายอดไม่ไหววางช้อนแล้วพูดขึ้นเบาๆแหวนบ่นหน่อยก็ได้นะมื้อนี้ข้าวจืดแปลกๆเหมือนลืมใส่เสียงเมียลงไป แหวนเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอแล้วพูดเสียงสั่น ฉันบ่นทุกวัน เพราะฉันอยากให้พี่ดูแลตัวเองดีๆฉันกลัวพี่จะป่วยกลัวจะเจ็บกลัววันหนึ่งฉันจะไม่อยู่ดูแลพี่ได้อีกแล้ว พี่บุญหลายเงียบใจมันจุกขึ้นมาทันทีไม่คิดว่าเมียจะพูดแบบนี้เขามองหน้าเธอ เห็นน้ำตาหยดน้อยๆไหลลงมา แต่สีหน้ายังนิ่งเหมือนเดิม ฉันไม่ได้อยากเป็นคนขี้บ่น แต่ถ้าฉันไม่พูดไม่เตือนไม่จ้ำจี้จ้ำไชบ้านนี้มันจะรอดเหรอ ตั้งแต่ซักผ้าล้างจานปลูกผักพี่ทำอะไรแบบมีระบบบ้างไหม พี่บุญหลายได้แต่พยักหน้าเบาๆเหมือนนักเรียนโดนครูเรียกหน้าเสาธง น้ำเสียงเมียไม่ได้ดัง แต่ฟังแล้วเจ็บกว่าตอนตะโกนอีก ฉันเห็นพี่ขี้เกียจเห็นพี่กินเหล้าเห็นพี่นอนกลางวันฉันกลัวว่าอนาคตเราจะไม่มีอะไรเหลือ ฉันบ่นเพราะไม่อยากให้พี่พังไปต่อหน้าต่อตา พี่บุญหลายยกมือขึ้นลูบหลังเมียน้ำตาซึมๆโดยไม่รู้ตัวเขารู้แล้วว่าคำพูดจุกหูทุกวันมันคือกำแพงที่ป้องกันเขาจากปัญหาใหญ่ๆ เขาพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงจริงใจต่อไปนี้บ่นเบาลงก็ได้เด้อแต่อย่าหยุดบ่นเลยเพราะตอนเงียบมันเหงากว่าเยอะ เช้านี้พี่บุญหลายตื่นก่อนนาฬิกา เขาลุกมาหุงข้าว หั่นผัก เตรียมกับข้าวไว้ในครัว เสียงฟืนดังแปะๆ ควันลอยขึ้นจากเตา กลิ่นข้าวสวยหอมๆฟุ้งทั่วบ้าน แหวนเดินออกมาจากห้อง หน้ายังง่วงๆ ผ้าถุงยังไม่เข้าที่ พอเห็นพี่บุญหลายยืนอยู่หน้าหม้อข้าว เธอก็ยืนอึ้งไป2 วิ นี่พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกเหรอ หรือฉันฝันอยู่เนี่ย พี่บุญหลายหันมายิ้มแล้วพูดว่า วันนี้อยากให้เมียนั่งเฉยๆบ้าง ลองเปลี่ยนให้ผัวเป็นคนดูแลแทน แหวนยิ้มบางๆ แล้วนั่งลงที่โต๊ะ มองข้าวที่ตักใส่จาน ไข่เจียวไม่กลม แกงจืดรสชาติยังงงๆ แต่น้ำใจผัวมันเต็มถ้วย รสชาติพอกินได้ แต่วิธีหั่นผักนี่มัน ยังไงดีล่ะ เหมือนหั่นตอนปิดไฟ เธอบ่นเบาๆ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเอ็นดู หลังอาหารเช้า ทั้งคู่พากันไปทำสวนหลังบ้าน พี่บุญหลายยกกระถาง รดน้ำ กวาดใบไม้ ส่วนแหวนเดินตามหลัง ต้นนี้ต้องย้ายที่นะ มันโดนแดดแรงไปเดี๋ยวตาย ถ้าแกปลูกแล้วไม่ดูแล ก็เหมือนที่ทำกับฉันนั่นแหละ พี่บุญหลายฟังแล้วหัวเราะ ไม่รู้จะตอบอะไร นอกจากยิ้มแล้วพยักหน้า เพราะตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า เสียงบ่นที่เคยหนวกหู คือเสียงที่บ้านขาดไม่ได้เลย พอตกเย็น ทั้งคู่ได้นั่งกินข้าวใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน ลมเย็นๆพัดผ่าน เสียงนกกระจิบร้อง หมานอนอยู่ข้างโต๊ะอย่างสงบ แหวนตักแกงให้พี่บุญหลาย พร้อมกับพูดว่าถึงฉันจะบ่นทุกวัน แต่อยากให้รู้ไว้นะ ว่าฉันอยากอยู่บ่นแบบนี้ไปจนแก่ พี่บุญหลายยิ้มกว้าง มองหน้าเมียที่นั่งข้างๆ แล้วพูดว่า บ่นก็ยังดีกว่าไม่อยู่ให้บ่น ต่อให้เสียงดังแค่ไหน ก็ยังอยากฟังทุกวันอยู่ดี